มูตัวแม่หรือพาครอบครัวมาเที่ยวได้นะคะ ที่วัดปริวาทพระราม 3นะ เรากำลังเดินมุ่งหน้าไปนะคะ ที่นี่สามารถทำสังฆทานได้ที่ศาลาเจ้าคุณนะคะ อยู่ด้านซ้าย จากนั้นไหว้ขอพรพระพิฆเนศปังๆกันไปเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่สามารถให้อาหารปลาแล้วขอบอกว่ามันติดแม่น้ำเจ้าพระยาร่มรื่นมากนะ หลังจากนั้นเราไปที่อุโบสถนะคะ ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามมากๆนะ ตั้งแต่ที่นี่สร้างขึ้นตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยาต้นรัตนโกสินทร์เลย สถาปัตยกรรมขอบอกว่ามีความสวยงามมาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีพระพุทธสุโขทัยนะ ตั้งแต่อายุเก่าแก่ตั้งแต่ 700 กว่าปีมาแล้วนะ แล้วก็ที่นี่มันเป็นการผสมผสานของหลายศิลปะ แล้วก็เด่นเรื่องประติมากรรมปูนปั้นเบญจรงค์นะคะ สังเกตได้ว่ารอบๆตัวโบสถ์เนี่ยมันมีความใช้กระเบื้องเบญจรงค์นะปรับตกแต่ง แล้วก็มีการผสมผสานความเป็นไทย ความเป็นจีนหรือหลายๆอย่างนะเธอบอกว่าที่นี่สุดยอดสวยงามมากเลยค่ะ
ก็รูปปั้นที่นี่นะคะ เป็นสัญลักษณ์บันทึกเหตุการณ์ต่างๆนะของแต่ยุคแต่ละสมัยได้ด้วย ใครหาที่เที่ยวหรือที่มูที่ทำบุญก็มาที่นี่ได้นะคะ